ยินดีต้อนรับด้วยนะคะ มีส้มตำด้วยวันนี้ตลาดสุขใจของเรานะคะยินดีต้อนรับนะคะคณะสื่อมวลชนและททท
Organic Tourism เนี่ยมันไม่ใช่แค่พาผู้บริโภคไปดูฟาร์มสวยๆ แล้วก็ไปถ่ายรูป แต่จริงๆเนี่ย Organic Tourism เนี่ยคือพาผู้บริโภคไปเข้าใจวิถีของเกษตรกรที่เมื่อก่อนต้องเคยพึ่งพาสารเคมี แล้วตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนวิถีของเขาเนี่ยนะมาทำเกษตรอินทรีย์ แล้วก็อยากให้ผู้บริโภคเข้าใจว่าการที่เขาไปเนี่ยเขาเขามีส่วนร่วมในการช่วยให้เกษตรกรคนนั้นปรับเปลี่ยนด้วย เพราะเขาไปเป็นลูกค้านะฮะแล้วจริงๆการที่ช่วยเกษตรกรคนนั้นปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับเขาก็ช่วยทั้งสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วเขาก็ช่วยสุขภาพของตัวเขาเองด้วย ก็ทำให้การที่เขาไปเที่ยวเนี่ยมันมีความหมายอะนะครับไม่ใช่เขาไปแค่ไปสนุกอย่างเดียว สวนสามพรานตอนนั้นก็ทำธุรกิจมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็เราก็อยากหาอะไรใหม่ๆนะครับมาเสริมธุรกิจเรานะครับโดยที่ เราคิดว่าเราก็อยู่ในพื้นที่อย่างนครปฐมนะมีเกษตรกร อยู่เยอะนะฮะมีเป็นแหล่งที่ผลิตสินค้าทางการเกษตรเราก็คิดว่าทำไมเราไม่ไม่ซื้อตรงจากเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่เรา แล้วเราก็แต่เราอยากซื้อเป็นอินทรีย์นะ นะครับเพื่อให้เป็นจุดขายให้กับธุรกิจของเรานะเพราะลูกค้าผมว่าเขาก็สนใจนั่นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับไม่ได้ไม่ได้มองด้วยซ้ำว่าจะไป ช่วยเหลือเกษตรกรหรือไปขับเคลื่อน ถ้าเกิดเราทำได้เนี่ยเป็นการที่ช่วยเขาด้วยนะครับช่วยธุรกิจเราด้วยนะเราก็ ช่วยลูกค้าเราด้วยนะครับก็เลยคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ควรจะทำต่อ มันก็เลยออกมาเป็นโมเดลธุรกิจเกื้อกูลสังคมนะแล้วเราก็อยากจะชวนธุรกิจอื่นๆมามาร่วมกับเราด้วย จริงๆ Organic Tourism เนี่ยจริงๆมันคือการใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือนะครับในการขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์ นะครับโดยที่เราเริ่มต้นจากการที่มีการเชื่อมโยงระหว่างเกษตรกรผู้ผลิตนะฮะกับผู้ประกอบการคือโรงแรมร้านอาหารเนี่ยมาเข้าใจกันนะครับแล้วก่อนที่จะมาซื้อขายกันในมุมของ การส่งเสริมของสามพรานโมเดลเนี่ยเราก็เหมือนเป็นโค้ชให้การเชื่อมโยงระหว่างผู้ผลิตนะกับผู้ประกอบการเนี่ยให้เกิดขึ้นนะโดยที่เข้าใจกันก่อนนะฮะแล้วก็มาวางแผนการผลิตนะครับแล้วก็ซื้อขายนะครับพอเริ่มซื้อปั๊บเนี่ยพอผู้ประกอบการเนี่ยเข้าใจเกษตรกรแล้วเนี่ยเขาถึง ดึงนะครับพาผู้บริโภคที่เป็นลูกค้ามาที่โรงแรมร้านอาหารเนี่ยไปเยี่ยมกลุ่มเกษตรกรให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจ ที่มาของแหล่งวัตถุดิบ นะครับแล้วก็เข้าใจว่าเกษตรกรเนี่ยมีวิถีชีวิตเป็นยังไงจากที่เคยพึ่งพาสารเคมีแล้วตอนนี้มาทำเกษตรอินทรีย์ ผมคิดว่าความสำเร็จของตลาดสุขใจเนี่ยเราขายความเชื่อมั่น เราไม่ได้ขายแค่สินค้าอินทรีย์ การที่เรามีระบบ จัดการอย่างชัดเจนและโปร่งใสนะครับ เพราะว่าคนที่จะมาขายตลาดสุขใจเนี่ยเรามีกฎกติกาชัดเจน การควบคุมคุณภาพนะฮะของสินค้าอินทรีย์นะฮะในเครือข่ายสามพรานโมเดลเนี่ยนะครับเราใช้เครื่องมือคือระบบรับรองแบบมีส่วนร่วมหรือ พี จี เอส นะฮะก็จริงๆก็ใช้กันแพร่หลายทั่วโลก มันจะมีความโปร่งใสของการขับเคลื่อน ซึ่งจริงๆผู้บริโภคสามารถไปร่วมด้วยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้พัฒนานะครับ ดิจิทัลแพลตฟอร์มชื่อ Thai Organic Platform ผู้บริโภคสามารถจะเข้าไปดูได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการพัฒนาตรงนี้เนี่ยเราเราก็คิดว่ามันจะตอบโจทย์นะครับเรื่องความเชื่อมั่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้บริโภค ต้องการนะฮะกับการที่เขาเข้ามาซื้อเนี่ยสินค้าอินทรีย์ ออร์แกนิกฟาร์มเราก็ก็เป็นฟาร์มที่เราผลิตวัตถุดิบให้กับโรงแรมร้านอาหารของเรานะครับนะครับแล้วก็มาแปรรูปในเป็นเป็น Product ด้วยนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ ให้กับคนที่มาเที่ยวที่โรงแรมมาเที่ยวที่สวนสามพรานนะครับได้เข้าข้ามไปเรียนรู้ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเป็นทั้ง ฟาร์มเรียนรู้นะครับแล้วก็เป็นฟาร์มที่ผลิตจริงเราก็เป็นฟาร์มต้นแบบอันนึงเพราะเราก็ได้มาตรฐานอินทรีย์สากล ด้วยแล้วนะฮะทั้ง ไอ โฟม อี ยู และแคนาดาเพราะฉะนั้นคนก็สนใจที่มาเรียนรู้ก็เราก็นะฮะเปิดให้เข้ามาเสาร์อาทิตย์นะฮะเราก็จะสอนตั้งแต่วิธีเตรียมแปลงนะครับนะการเตรียมดินนะครับทำปุ๋ยหมักนะครับนะดูแลด้วยการใช้สมุนไพรนะครับมีเนี่ยน้ำหมักหรือฮอร์โมนต่างๆนะครับแล้วก็ถึงการจัดการ หลังการเก็บเกี่ยวเลย ผมคิดว่า Organic Tourism มันสามารถเป็น branding ให้กับประเทศไทยได้เลยนะเพราะว่าคนมาประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่เขาเข้ามาคือเรื่องอาหารไทยและผมว่าหลังโควิดเนี่ยต้องการอาหารไทยที่ดีต่อสุขภาพอะไรที่ดีต่อสุขภาพแน่นอนย่อมต้องเป็น ที่ปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีคืออินทรีย์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผู้บริโภคมีความต้องการแล้วหันมาเข้าใจกับผู้ผลิตนะครับแล้วก็มีการยื่นมือไปขออยากเชื่อมตรงนะผมคิดว่าทำให้เกษตรกรส่วนใหญ่ของประเทศที่ยังพึ่งพาสารเคมีอยู่เนี่ยนะสามารถปรับเปลี่ยนวิถีแล้วมาทำเกษตรอินทรีย์ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถแชร์ประสบการณ์ของเราให้กับคนอื่นคนอื่นๆได้ที่ที่ที่อยากจะทำนะผมคิดว่าภาครัฐหรือทททเนี่ยจริงๆก็เข้ามาสนับสนุนแล้วในฝั่งทางฝั่งผู้บริโภคเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าทางฝั่งต้นน้ำหรือผู้ผู้ผลิตเนี่ยอยากเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผู้บริโภคมีผู้บริโภคที่มีความต้องการและมีความเข้าใจเข้ามาเนี่ยเราสามารถพลิกตรงนี้นะเราสามารถเป็นจุดขายใหญ่ให้กับประเทศเราได้